You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Monday.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดนดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่นำท่านไปพบกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเทคโนโลยีล่าสุดที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผ่านเรื่องราวของธุรกิจต่างๆนะครับในรายการนี้ที่ผมได้ยกตัวอย่างไปในหลายๆธุรกิจแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจใหม่ๆเนี่ยกำลังใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น AI Machine Learning หรือว่า Big Data นะครับในการนำมาปรับใช้กับธุรกิจของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กเองก็ตามนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้กำลังมีบทบาทที่สำคัญมากๆนะครับกับการเติบโตของพวกเขานะครับแต่สำหรับใน EP นี้นะครับผมจะขอข้ามเรื่องราวเหล่านี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ข่าวที่น่าสนใจหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของกระแสการแพร่ระบาดของไวรัส COVID19 นะครับหรือว่าโคโรนาไวรัสที่มีต้นกำเนิดมาจากเมืองอู่ฮั่นในประเทศจีนนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยการระบาดของไวรัสเนี่ยได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้การระบาดครั้งใหญ่เนี่ยกลายว่าไปอยู่ที่ทวีปยุโรปนะครับโดยเฉพาะในประเทศอิตาลีเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับรวมถึงในประเทศใหญ่ๆอย่างอังกฤษสเปนหรือแม้กระทั่งอเมริกาเองก็ตามนะครับเราเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยการระบาดของไวรัสเนี่ยกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆนะครับเป็นกราฟ exponential เลยนะครับโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆในยุโรปหรือในอเมริกาเองก็ตามนะครับแต่ว่าสถานการณ์กลับกันนะครับในประเทศจีนเนี่ยเหมือนกับว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะ control การแพร่ระบาดของไวรัสได้แล้วนะครับไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับแม้จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยจะมีจำนวนมากก็ตามนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับในการล็อกดาวน์หรือว่าปิดเมืองเนี่ยทำให้หลายๆเมืองตอนนี้แทบจะเป็นเมืองร้างนะครับในประเทศจีนแต่ว่ามันก็เห็นผลนะครับว่าภายในระยะเวลาเพียงแค่1เดือนเนี่ยมันสามารถที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัส COVID19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับการล็อกดาวน์อย่างที่จีนทำนั่นเองนะครับและดูเหมือนหลายๆประเทศนะครับกำลังใช้นโยบายเดียวกับประเทศจีนนะครับในการล็อกดาวน์เพื่อไม่ให้ไวรัส ระบาดไปมากกว่านี้นะครับหลายๆประเทศอย่างไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์หรือว่าแม้กระทั่งล่าสุดอย่างมาเลเซียนะครับที่เพิ่งจะทำการปิดประเทศไปนะครับไม่ให้มีการเข้าออกของคนนะครับทำการปิดประเทศแล้วก็ทำการปิดทุกอย่างนะครับภายในเมืองไม่ให้มีการแพร่ระบาดของไวรัสนั่นเองนะครับส่วนในไทยเองเนี่ยก็มีการดำเนินนโยบายแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเราเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยก็ดูสถานการณ์เป็นวันๆไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยการระบาดเนี่ยจะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับกราฟเริ่มเติบโตเป็นรูปแบบ exponential แบบเดียวกับในทวีปยุโรปในอิตาลีหรือว่าในเมืองอู่ฮั่นในตอนแรกๆนะครับเราเห็นได้ว่ามีการกระจายของไวรัสเนี่ยออกไปทั่วนะครับ รวมถึงตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพแล้วนะครับ มันกลายเป็นว่าไวรัสเนี่ยได้ระบาดไปทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการระบาดในทุกๆภาคของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหตุผล หลักของการระบาดเนี่ยก็น่าจะมาจาก 3 สถานที่นะครับ นั่นก็คือในส่วนของสนามมวยนะครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างมากมายนะครับ รวมถึงในผับนะครับที่มีการ ใช้บางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะครับ มีการใช้แก้วร่วมกัน มีการดูดบุหรี่ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้มีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึงพนักงานเหล่าพนักงานต่างๆ ที่อยู่ในผับนะครับ เราเห็นได้ว่า จำนวนตัวเลขเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่มีการตรวจสอบความเชื่อมโยงของคนที่ติดไปแล้วนะครับ ว่าไปใช้กิจกรรมที่ใดบ้าง หรือว่าไปที่สถานที่แห่งใดบ้างนะครับ ซึ่งอีกที่หนึ่งก็คือการที่ในส่วนของภาคใต้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีจำนวนผู้ระบาดมากยิ่งขึ้นนะครับผู้ติดไวรัส COVID-19 เพราะว่ามีการไปร่วมพิธีที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นการแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับในกิจกรรมทางด้านศาสนาของพวกเขานะครับ หลังจากกลับมาก็กลายมาเป็นมาระบาดที่ในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะใน 3 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยตัวเลขก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเลขเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นแบบ double ในทุกๆวันนะครับ โดยที่ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะหยุดลงเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆนะครับของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในประเทศไทยนะครับ เพราะว่า ตัวเลขมันกำลังเพิ่มก้าวกระโดดนะครับ เป็นกราฟแบบ exponential เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในเมืองอู่ฮั่นหรือว่าในประเทศอิตาลีเองก็ตามนะครับ ซึ่งแม้ในกรุงเทพเองเนี่ยก็จะไม่มีการปิดเมืองอย่างชัดเจนนะครับ ยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็คล้ายกับปิดเมืองกลายๆแล้วนะครับ มีการปิดห้างร้าน ปิดร้านค้า ปิดสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ ที่มีการรวมตัวของผู้คนเนี่ยปิดไปแทบจะหมดแล้วนะครับ หลังจากมีคำสั่งจากผู้ว่ากรุงเทพมหานครในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มที่จะทยอยเดินทางกลับบ้านนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ไม่มีงานที่จะทำแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ที่จะทำให้เราผู้คนเนี่ยต้องลากลับไปยังบ้านเกิดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อไม่มีเงินไม่มีงานที่จะต้องทำเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงการที่จะกลับบ้านเกิดอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวไวรัสเนี่ยอาจจะแพร่กระจายไปยังวงกว้างไปทั่วประเทศได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของรัฐบาลนะครับในการจัดการปัญหาเหล่านี้ ส่วนใน EP นี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะมีบทบาทที่สำคัญมากๆนะครับต่อการในการช่วยลดการระบาดของไวรัสโคโรนาไวรัสนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเป็นแพลตฟอร์มดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Google เนี่ยใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่าความล้ำหน้าของเทคโนโลยีของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ search เรื่องของแผนที่รวมถึง สตรีมมิ่งอย่างตัว YouTube เองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของ Google เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถทำเงินได้มากมายมหาศาลจากผู้ใช้งานที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกนั่นเองนะครับ แล้วทำไมผมถึงคิดว่า Google เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับในการช่วยเหลือในการระบาดของโคโรนาไวรัสที่กระจายอยู่ทั่วโลกในทุกวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าอย่าลืมว่ามือถือเนี่ยมันเป็นสิ่งพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทุกคนในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ใช้งานสมาร์ทโฟนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมือถือมันกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ไปเสียแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราแทบจะขาดมือถือกันไม่ได้แล้วนะครับ ชีวิตติดหน้าจอเนี่ยเป็นเทรนด์ที่มีอยู่ทั่วโลกนะครับ เป็นวัฒนธรรมการจ้องมองหน้าจอนะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยมันกลายเป็นระบบปฏิบัติการหลักนะครับที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดนะครับ หรือว่า ในระบบปฏิบัติการอื่นๆนะครับ อย่าง iOS ของ Apple เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ยังนิยมใช้บริการต่างๆของ Google อยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ search ซึ่งทุกคนแทบจะใช้ search นะครับ หากคนที่ใช้มือถืออยู่แล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบริการเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ Google ได้เก็บข้อมูลต่างๆมากมายไปกับเรานั่นเองนะครับ แม้ว่าเรื่อง Privacy หรือว่าเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปเซตได้นะครับใน ตัวมือถือเองว่า ไม่ต้องมาคอย tracking ตำแหน่ง หรือว่ามาเก็บข้อมูลต่างๆ เวลาใช้บริการของพวกเขานะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงโดย default ก็คือตามมาตรฐานของบริการนั้นๆอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็จะเก็บข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับในการจัดการเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสนั่นก็คือข้อมูลของ location ของเรานะครับว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง หรือว่าไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนผู้ที่มีข้อมูลเหล่านี้มากที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีจากใครไปไม่ได้นอกจาก Google นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ ประเทศที่ประสบปัญหานั่นก็คือการที่จะต่อสู้กับไวรัสตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการ tracking ไปยังคนเป็นจำนวนมากๆนะครับ โดยเฉพาะการระบาดที่หากมีการระบาดที่หนักๆมากๆเนี่ยก็ต้องมีการไล่ tracking คนจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามการเติบโตของการแพร่ระบาด ซึ่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับในการที่จะมา tracking ว่าแต่ละคนเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างไปเจอกับใครมาบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีส่วนช่วยที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะคอย tracking เรื่องราวเหล่านี้นะครับประวัติการเดินทางต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Google เนี่ยมีข้อมูลเหล่านี้แทบจะหมดอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างนะครับ โดยเฉพาะหากเป็นคนที่ติดเชื้อขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปัญหาเรื่อง location เนี่ยมันเป็นปัญหาหลักและเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการ track แล้วก็ติดตามผู้ป่วยนะครับที่มีอาการหรือว่า มีการตรวจและได้รับการยืนยันว่าได้ติดเชื้อไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่าตัวผู้ป่วยเองเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างนะครับ ก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้สัมผัสกับใครมาบ้าง ได้ใกล้ชิดกับใครมาบ้างนะครับ ซึ่งการมี location เนี่ยการมีประวัติของการเดินทางรวมถึง location ที่ผู้ป่วยได้เดินทางมาในรอบอย่างใน Google เองเนี่ยก็จะมีประวัติอยู่แล้วนะครับในรอบ 14 วันว่าเราไปไหนมาบ้างเนี่ยก็จะเป็นตัวกรองชั้นหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับที่ช่วยให้เราสามารถที่จะ track ได้ว่าผู้ป่วยเนี่ย ไปที่ไหนมาบ้างนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยเองเนี่ยอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเวลานานมากยิ่งการกักตัวเนี่ยต้องใช้เวลา 7-14 วันเนี่ยบางทีเราก็ จำแทบจะไม่ได้แล้วนะครับว่าเราไปที่ไหนมาบ้างนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัว Google ที่เป็นประวัติการเดินทางต่างๆ location เนี่ยจะช่วยเหลือเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับแทนที่จะเป็นการสืบสวนโดยแพทย์มานั่งถามนะครับว่าไปที่ไหนมาบ้างไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยก็อาจจะใช้ตัว Google ที่เป็น Location History เนี่ยมาช่วย track เพิ่มขึ้นนะครับเราจะได้รู้ว่าสามารถติดตามคนที่เข้าข่ายที่จะเสี่ยงที่จะมีการสัมผัสหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งผมก็คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่ไป setting อะไรมากมายกับตัว location tracking ของ Google อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลงแบบ default กันนะครับ โดยไม่ได้ไปดูเรื่อง privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัวของข้อมูลแต่อย่างใดนะครับทำให้แน่นอนนะครับว่า Google เนี่ยต้องมีข้อมูลเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับในหลาย ๆ ประเทศไม่นับประเทศจีนนะครับ ประเทศจีน Google เนี่ยอาจจะเข้าไปไม่ได้ แต่ว่าพวกเขาก็สามารถ control ด้วยระบบของพวกเขาได้แล้วนะครับ ด้วยการจัดการการล็อกดาวน์การปิดเมือง แต่ว่าในประเทศอื่น ๆ นะครับ อย่างในยุโรปหรือว่าในอเมริกาเองเนี่ยผมคิดว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่ที่ใช้มือถือก็น่าจะใช้บริการของ Google อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็สามารถที่จะไป track ข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งหาก Google เนี่ยมีการร่วมมือกับ สาธารณสุขของประเทศต่างๆนะครับในการแจ้งเตือนช่วยแจ้งเตือน อาจจะเป็นมีการยืนยันว่าหากผู้ป่วยเนี่ยได้รับการ verify ว่าติดเชื้อเนี่ยอาจจะมีการแจ้งเตือนผู้ที่เข้าไปใกล้เคียงกับผู้ป่วยนั้นได้นะครับ โดยเป็นการแจ้ง warning หรือว่าเป็น notification ออกมาเลยได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า Google ก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ป่วยคนนี้นะไปเจอกับใครมาบ้างนะครับ ใกล้ชิดกับใครมาบ้าง แล้วก็เตือนไปยังผู้ใกล้ชิดเหล่านั้นนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็ให้ไปกักตัวโดยด่วนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการปรับแพลตฟอร์มเล็กน้อย แล้วก็สามารถแจ้งให้ผู้ใช้งานได้นะครับ หากเป็นการทำโดย Google เองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัสในขณะนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่การใช้การสอบสวนสืบสวนแบบเดิมๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วก็มันหลุดเยอะมากเลยนะครับสำหรับการสืบสวนสอบสวนแบบเดิมๆที่ ต้องมานั่งซักถามหรือว่ามาคอยซักถามผู้ป่วยว่าไปไหนมาบ้างนั่นเองนะครับและไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลเรื่อง location เท่านั้นนะครับอาจจะมีการใช้ข้อมูลอื่นๆร่วมด้วยนะครับแม้จะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะรับมือกันแล้วนะครับซึ่งหากเราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลที่ผู้ใช้งานกำลัง search อยู่หรือว่ากำลังกังวลนะครับส่วนใหญ่ก็คือสมมุติเป็นป่วยขึ้นมาหรือว่ามีอาการใกล้เคียงเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะมานั่ง search หาข้อมูลเหล่านี้นะครับซึ่งการนำข้อมูล location มาร่วมกับข้อมูลการค้นหาของคนนั้นๆนะครับจะทำให้สามารถระบุไปถึงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเป็น2 service ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับในการจัดการในการแพร่ระบาดของตัวไวรัส COVID-19 ที่กำลังระบาดอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นะครับในทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้นะครับ รวมถึงตอนนี้เนี่ยกำลังมีตัวเทคโนโลยีอื่นๆนะครับที่กำลังเข้ามามีบทบาทที่น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับไม่ใช่แค่เพียงตัว location ของ Google เองในส่วนของเทคโนโลยีอย่าง 3D Printing นะครับกำลังเข้ามามีบทบาทที่สำคัญมากๆนะครับในการแพร่ระบาดครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะในประเทศอิตาลีเนี่ยอุปกรณ์ของโรงพยาบาลเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้ในการช่วยเป็นเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยเนี่ย ส่วนใหญ่เมื่อมีการทำงานที่มีทำงานหนักนะครับก็จะทำให้อุปกรณ์เหล่านี้อาจจะเสียหายได้นะครับต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าหลังจากการปิดเมืองเนี่ยการส่งอะไหล่ต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างเช่นวาล์วชนิดพิเศษนะครับสำหรับเครื่องอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มาจากบริษัทที่เป็นผู้ผลิตนะครับแต่ว่าที่อิตาลีเนี่ยได้มีแนวคิดในการใช้ 3D Printing ในบริษัทในท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ผลิตวาล์วนะครับโดยใช้แบบแปลนจากผู้ผลิตได้นะครับโดยไม่ต้องรออะไรที่ส่งมาจากผู้จัดจำหน่ายโดยตรงอีกต่อไปนะครับซึ่ง หากอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดเสียหายในภาวะวิกฤตเนี่ยก็จะทำให้การระบาดเนี่ยมันรุนแรงขึ้นนะครับไม่สามารถรักษาผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือว่าผู้ป่วยวิกฤตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีของ 3D Printing เนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมของการสร้างอุปกรณ์นะครับให้สามารถ ทำการสร้างอะไหล่เหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับรวมถึงสามารถที่จะสต็อกอะไหล่เหล่านี้สำหรับในอนาคตได้นะครับสำหรับในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างสูงนะครับซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยจะสอดคล้องกับผู้ป่วยแต่ละรายนะครับที่ต้องการดูแลอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็สามารถทำให้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้แบบปกติในโรงพยาบาลได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ผลิตหรือว่าผู้จัดจำหน่ายเมื่อ การเชื่อมต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกเนี่ยมันถูกตัดขาดไปหลังจากการล็อกดาวน์หรือว่าปิดเมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ 3D Printing ก็เป็นเคสที่น่าสนใจมากๆนะครับที่มาช่วยเหลือในช่วงการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับโดยเฉพาะในประเทศอิตาลีนะครับเราได้เห็นตัวอย่างมาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในประเทศไทยก็น่าจะมีบริษัทที่มีการรองรับเรื่องราวเหล่านี้ไว้นะครับ เพราะว่าหากเรามีการแพร่ระบาดอย่างหนักเหมือนในอิตาลีจริงๆขึ้นมาเนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ มันมีการใช้งานแบบ overload อย่างแน่นอนนะครับทำให้ต้องมีการสำรองอะไรพวกนี้ให้มากพอนะครับ หรือว่าต้องมีบริษัทที่ใช้เทคโนโลยี 3D Printing เนี่ยมาช่วยเหลือนะครับในท้องถิ่นนะครับ มันจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการรักษาผู้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เกิดภาวะวิกฤตนั่นเองนะครับ รวมถึงอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในการใช้ Super Computer นะครับจาก IBM เนี่ยในการจำลองนะครับเพื่อค้นหาสารประกอบยาที่สามารถที่ต่อสู้กับโคโรนาไวรัสได้นะครับ โดย Super Computer ของ IBM นะครับที่มีชื่อว่า Summit เนี่ยที่ตั้งอยู่ในห้องปฏิบัติการแห่งชาติโอ๊กริดจ์ในรัฐเทนเนสซีนะครับได้มีการระบุถึง 77 วิธีการรักษาที่ อาจจะหยุดยั้งตัวเชื้อไวรัส COVID-19 ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่างานวิจัยเนี่ยช่วยให้นักวิจัยเนี่ยสามารถพัฒนาวัคซีนสำหรับไวรัสร้ายแรงใหม่ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ก้าวเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ โดย Super Computer จาก IBM นะครับได้ทำการ ค้นหาสารประกอบนะครับที่สามารถดักจับกับโปรตีน S ของไวรัสที่ใช้แพร่เชื้อไปยังเซลล์ host นะครับ ซึ่งการทำให้โปรตีนไม่ได้ผลเนี่ยไวรัสก็จะถูกยับยั้งไม่ให้แพร่กระจายได้นั่นเองนะครับ โดยการใช้แบบจำลองที่สร้างขึ้นก่อนหน้านี้ของโคโรนาไวรัสเนี่ยนักวิจัยจำลองว่าอนุภาคในโปรตีนไวรัสเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับสารประกอบของยาได้อย่างไรนะครับ โดยทางทีมงานได้ list รายชื่อจำนวน 77 รายชื่อนะครับให้กลายเป็นสารประกอบ 7 อันดับแรกนะครับที่มีแนวโน้มที่ดีที่สุดในการรักษาไวรัส COVID-19 นะครับ โดยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆนะครับในการคัดกรองนะครับ ซึ่งต้องถือได้ว่าการได้ Super Computer ที่มีสมรรถนะสูงเนี่ยก็จะช่วยให้กระบวนการในการค้นหาสารประกอบเพื่อมาสร้างยานะครับเพื่อมาหยุดยั้งการทำงานของไวรัส COVID-19 เนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับกำลังมีบทบาทที่สำคัญมากๆนะครับในการช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 นะครับซึ่งแน่นอนนะครับหากมีการร่วมมือกันนะครับระหว่างบริษัท Big Tech ต่างๆนะครับที่มีอยู่ทั่วโลกนะครับที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำอยู่ทั่วทุกมุมโลกในตอนนี้นะครับก็คิดว่าการแพร่ระบาดของ COVID-19 เนี่ยน่าจะได้รับการแก้ไขได้ในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอนนะครับโดยใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นั่นเองนะครับผม สำหรับใน EP นี้นะครับที่ว่าด้วยเรื่องราวของบทบาทของเทคโนโลยีกับการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้นะครับสามารถติดตามได้นะครับผ่านทางช่องพอดแคสต์นะครับ Geek Forever Podcast นะครับสามารถค้นหาได้นะครับในตอนนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มหลักก็มี Podbean นะครับ Apple Podcast Google Podcast รวมถึง Spotify นะครับสามารถค้นหาได้เลยนะครับ Geek Forever Podcast นะครับรวมถึง YouTube นะครับที่ผมจะมีการอัปโหลดให้ในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ